อย่าลืมกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะวิธีการก็คือเข้าไปที่ช่องหนีเนอร์สตูดิโอกดติดตามสีแดงกดกระดิ่งเลือกทั้งหมดเพียงเท่านี้ก็จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากพวกเรากันแล้วนะคะบ๊ายบาย